ส่วนที่จังหวัดนครสวรรค์ชาวบ้านตำบลแม่วงอำเภอแม่วงออกงมหอยในคลองสาธารณะในพื้นที่ต่างๆเพื่อมาประกอบอาหารหลังจากในพื้นที่ประสบปัญหาภัยแล้งอย่างหนักจนไม่มีน้ำใช้สำหรับทำการเกษตร นางสมปองกิ่งไทยชาวบ้านหมู่ที่สามตำบลแม่วงบอกว่าหลังจากสถานการณ์ภัยแล้งที่รุนแรงและร้อนจัดทำให้น้ำในคลองสาธารณะในพื้นที่ต่างๆมีน้ำเหลือน้อยบางช่วงแห้งขอดจนไม่สามารถทำการเกษตรได้จึงต้องออกงมหอยแต่ละวันจะงมได้มากกว่าสิบกิโลกรัมซึ่งก็มีทั้งหอยเชอรี่หอยกาบและหอยขมเพื่อนำมาขายกิโลกรัมละ สามสิบถึงสี่สิบ บาทสร้างรายได้เป็นอาชีพเสริมในช่วงหน้าแล้ง ส่วนที่จังหวัดพิจิตรสภาพอากาศที่ร้อนจัดถึง สี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสทำให้ประชาชนต้องพาบุตรหลานออกไปเล่นน้ำที่สวนน้ำเคลื่อนที่เพื่อคลายร้อนซึ่งสวนน้ำเคลื่อนที่ได้นำอุปกรณ์เล่นน้ำมาเปิดให้บริการในพื้นที่เขตเทศบาลเมืองพิจิตรประชาชนต่างพาครอบครัวออกมาใช้บริการกันอย่างคึกคักท่ามกลางการดูแลความปลอดภัยจากเจ้าหน้าที่